ปาร์ตี้ท่าสุดเบียว เหมือนเกมรู้อยู่แล้วอะเพราะว่าคนจะด่าว่าเบียวอะก็เลยจัดให้เลย <laughs> ท่านี้แม่งเตะตาจัดเลย Boss Energy คือจิโกะอะประมาณนั้นแหละมันแปลว่าจิโกะเบียวคาร์บอย อะไรท่าควงไม้คริกเก็ตแปลว่าอะไรไม้คริกเก็ตคืออะไรยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยต่อไปอาบน้ำถ้าอาบน้ำป๋อมแปมทำไมต้องป๋อมแปมอะพวกเราก็อันนี้อาบน้ำอย่างนี้อยู่แล้วปะมันเหมาตู้ตลอดเลยผมอยากได้แค่ท่านี้ ท่านี้ก็ได้ไว้กดกวนๆอะเวลาแบบ Booyah เวลายิงใครได้ก็แอคอะแต่มันต้องกดเหมาตลอดเลยเหรอไม่กดเหมาก็ได้มั้งแต่ยังไงก็ต้องเหมาเพื่อเอาท่าใหม่อ่ะกดไปเลยแล้วกันลองดูว่าเราจะได้เพชรคืนหรือเปล่ารอบแรก700เพชรก็ประมาณสัก200บาทมาดูกันว่าจะ ได้เพชรคืนไหม ไม่ได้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 ล็อก เออ จิโกะถ้าจิโกะสวยโอเคพอ แค่ท่านี้พอละอาบน้ำไม่เอาแล้วครับผมแพงชิบหายเอ้า ลดราคาเลยเหรอนี่ลดราคาป่ะเมื่อกี้700เพชรนะ น่าเอาไปดูแบบ แต่ก็น่าเอาเยอะไอ้ม่วงกูได้แล้วนี่เหลือแค่3ท่านี้ถ้าอยากได้ก็ต้องอยากได้ท่านี้อ่ะอยากได้ท่าอาบน้ำอ่ะมันจะออกปะวะลองไหมคนดูลองนะ โหไม่มีทางได้เพชรคืนหรอกกูว่าเนี่ยดูดิมันเล่นล็อกทั้งหมดเลยอ่ะ ขอท่าที่2โอ้โห แย่ทุกคนอยากได้ท่าที่2อ่ะคือยิ่งสุ่มยิ่งลดนะเมื่อกี้599นี่549แล้วอ่ะทีสุดท้ายออกมาเถอะ กดข้ามไปเลยเฮ้ย อ้าว <laughs> กูนึกว่าได้เพชรคืน โอ้โห โอ้โห โอ้ หนักไม่หายเลยแค่ท่าแทบจะไม่ได้กดเนี่ยโอ้พอแต่เพชรคืนก็กูขอเถอะ เหมาทุกสล็อตเลย โอ้โหกูเหลือจะเชื่อ เมื่อกี้ผมเหมาทุกตู้แล้วก็มันล็อกหมดเลยนะคือล็อกก็คือล็อกอะอย่าพูดว่าดวงไม่ดีแต่มันคือล็อกเว้ย1021 2,346เพชรสำหรับกดท่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่คุ้มโคตรไม่คุ้มเลย